สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันทุกท่านนะคะ หรือผู้ที่เกิดลัคนากัน วันนี้ก็มาพบกับแม่หมอไนซ์อีกครั้งสำหรับการทำนายดวง ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้เนาะ เอาละค่ะ ทุกท่านเนี่ยถือว่าเป็นกำลังใจของแม่หมอไนซ์ทั้งหมดเลยนะคะ สำหรับการกดคลิกเข้ามาในการรับชมเนาะ วันนี้ก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ขอพรพระพิฆเนศทุกๆพระองค์ทุกท่าน ขอให้ใครก็แล้วแต่ที่เข้ามาดูคลิปของแม่หมอไนซ์ในคลิปนี้ มีโชค มีชัย แล้วก็สำเร็จในเรื่องงานเงินทุกๆอย่างทุกๆประการนะคะ สมความสำเร็จตั้งใจหมาย เอาละค่ะ ขอให้การทำนายดวงในครั้งนี้ถูกต้องแม่นยำ ไพ่ที่ใช้คือไพ่พรหมญาณนะคะ และไม่ต้องห่วงแม่หมอไนซ์เป็น ลูกศิษย์ของอาจารย์พรหมญาณ นะคะ รุ่นที่ห้าสิบหกนะคะ เป็นตัวแทนชาวราศีกันในการจับไพ่ เป็นยังไงกันบ้างคะชาวราศีกันในช่วงเดือนที่ผ่านมานี้ เรามาดูดวงเพื่อวางแผนในอนาคต ในเดือนมีนาคมนะคะ ว่าเป็นอย่างไร เอาล่ะ สำหรับตัวชาวราศีกันนะคะ ในช่วงนี้เรียกได้ว่ามีอาจจะมีโอกาสในการทำบุญหรือการไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจในช่วงเดือนมีนาคมนี้ มีอะไรที่เข้ามาทำให้ตัวคุณหวั่นไหวหรือมีปัญหาตัวคุณพร้อมเทค่ะ เทให้หมดทุกอย่างเลยค่ะนะคะ หรือใครทำให้คุณโกรธคุณก็พร้อมที่จะให้อภัยและยกโทษให้เขา แต่ถ้ามีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจ คุณจะตัดสินใจได้ไหม คุณตัดสินใจได้ค่ะ อาจจะมีความลังเลบ้าง แต่ตัวคุณก็พร้อมที่จะปล่อยมันไป อะไรที่เรื่องเครียดเรื่องปวดหัวนะคะ คุณก็พร้อมที่ปล่อยมันไป แต่ระวังนิดนึงค่ะ กับที่บ้าน หรือครอบครัวอาจจะมีปัญหาเรื่องของปากเสียงกัน ไม่เข้าใจกัน การแบบ เอ่อ อยู่ด้วยกันเนี่ย มันก็เป็นลิ้นกับฟันน่ะมันธรรมดา ลิ้นกับฟันน่ะมันต่างกระทบกระทั่งกัน มันทำให้เกิดปัญหากันได้ เกิดทำให้เอ่อการพูดผิดหูหรือสื่อสารไม่เข้าใจผิดพลาดกันไปนะคะ สำหรับในช่วงนี้ แต่ชาวราศีกันมีเกณฑ์มีโอกาสค่ะ ได้เจออะไร ได้เจอกับคนรัก หรือถ้าใครยังโสดอยู่ก็อาจจะได้เจอกับ อาจจะเป็นรักเก่า หรือรักใหม่ก็ได้นะคะ แต่ก็จะมีความกระชุ่มกระชวยหัวใจ มีความรักเข้ามาสำหรับตัวคุณเนาะ แต่อย่างหนึ่งเลยคือตัวคุณเองอ่ะก็ยังลืมรักครั้งเก่าไม่ได้ สิ่งเดิมๆ สิ่งที่เคยผ่านมาแล้วคุณก็ยังลืมมันไม่ได้นะคะสำหรับตัวชาวราศีกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ให้ระมัดระวังคำพูดอาจจะเป็นทั้งกับครอบครัวหรือคนที่คุณรัก ตัวคุณเองถ้าใคร ยังไม่มีครอบครัว ยังไม่มีบุตรหลานนะคะ ในวโรกาสในช่วงนี้เนี่ยตัวคุณเนี่ยได้พบเจอกับอะไร ขุนแผนนางพิมพิลาไลยได้ไพ่ขึ้นมา แล้วก็ไพ่กามเทพ กามเทพก็คือสอนสื่อรัก อาจจะมีตัวสื่ออะไรสักอย่างหนึ่งทำให้คุณได้พบกับคนรักนะคะ ไม่ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะโลกโซเชียล หรือเพื่อนฝูงแนะนำมาให้ หรือบริวารคนที่อายุน้อยกว่านะคะ แต่มีเกณฑ์มีโอกาสเจอคนที่อายุน้อยกว่าด้วย เนาะ ถ้าใครเป็นเรื่องรักของครอบครัว เรื่องของความรักของครอบครัวเนี่ย ก็จะออกแนวว่าไม่อยากให้ไปไหน ไม่อยากให้คุณไปไหนทั้งนั้นเลยนะคะ สำหรับ แฟนหรือคนรักของคุณหรือตัวคุณเองเนาะ ไม่อยากให้ไปไหน อยากให้อยู่ด้วยกันนะคะ อยากจะใกล้ชิดสนิทสนมอยู่ด้วยกันตลอดเวลา แล้ว เรื่องของการเงินเป็นอย่างไร เรื่องของการเงินชาวราศีกัน ชาวราศีกันนะคะ ช่วงนี้เรื่องของการเงิน มันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เรื่องของการเงิน แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าการเงินของคุณเนี่ย ได้ ได้กินได้ใช้อุดมสมบูรณ์ อาจจะมีติดบ้างขัดบ้าง ถ้าใครเที่ยวกลางคืนหรือออกไปจับจ่ายใช้สอยเนี่ย มันก็อาจจะมีบ้างที่อาจจะหมุนไม่ทัน แต่รับรองค่ะ ยังมีกินมีใช้ไม่ขัดสนอยู่นะคะ บางทีก็คือได้ลาภปากด้วยนะ ให้ระวังเรื่องของสุขภาพนิดหนึ่ง บางคนบางท่านมีปัญหาเรื่องของช่วงล่างนะคะ ตั้งแต่เอวลงไปนะคะ อาจจะไม่ ไม่เป็นอะไรมากนัก แต่เรื่องของข้อเท้านะคะ อาจจะมีเจ็บข้อเท้าหรือซุ่มซ่ามไปเตะนู่นชนนี่เข้าพันขาพันแข้งตัวเองนะ สำหรับเรื่องของสุขภาพ เอาล่ะ เรื่องของการงานเป็นอย่างไร การงานยังต้องสู้รัดฟัดเหวี่ยง ทั้งกับเพื่อนฝูงคนในที่ทำงาน กับเจ้านาย เออ เจ้านายอย่าไปตีกับเขานะคะ อ่ะ เอาแบบเป็นแบบ เออ พูดได้อะไรได้ แต่อย่าไปรุนแรงอะไรมากกับเจ้านายนะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยมีเกณฑ์ในเรื่องของ เอ่อ เหมือนคลื่นใต้น้ำอะ อาจจะไม่ได้กระทบกระทั่งกันแบบเป็นกิจจลักษณะ อาจจะมีกันนู่นนี่มันนั่น นู่น นู่นบ้างนี่บ้างนะคะ เป็นเรื่องธรรมดา ค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ แต่ แต่ แต่เนี่ยคือการแข่งขันชัดๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณต้องแข่งขันค่ะ ใครอยากที่จะก้าวหน้าในชีวิตการงานคุณต้องแข่งขันค่ะ คุณหยุดอยู่นิ่งไม่ได้ อย่างหนึ่งเลยที่คุณกังวลและวิตกกังวลเลยก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการเงินที่มันหมุนไม่ค่อยได้นะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลังเอ่ยนะคะ อาจจะต้องวางแผนการใช้จ่าย เก็บจ่าย จ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายบินจ่ายนั่นให้ดีนะคะสำหรับตัวชาวราศีกันทุกท่าน แต่เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่ได้ไพ่สรุปมาเป็นพระแม่โพธิ์ศพ มีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากนะคะ เหมือนที่คำพูดของคุณว่าถ้าพูดดีก็เป็นสีกับปากเนาะ พูดดีๆเข้าไว้จะได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ มีแววชาวราศีกันได้เดินทางทำบุญไหว้พระ ไม่งั้นก็เดินทางไปเที่ยวเนาะ เรื่องของโชคลาภมีไหม เรื่องของโชคลาภชาวราศีกัน เรื่องของโชคลาภมีจากการเดินทางค่ะ เรื่องของโชคลาภไม่ว่าจะเรื่องการเดินทางไปไหนมาไหนที่มันไกลๆ อาจจะเป็นทางที่เราไม่เคยเดินมาก่อนนะคะ หรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เราไป ให้ซื้อลอตเตอรี่หรือซื้อเลขรถที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันถูกชะตาจังเลยเลขนี้สวยจัง นะคะสำหรับชาวราศีกันทุกท่าน สรุปนะคะ ชาวราศีกันในช่วงนี้ เรื่องของชาวราศีกันนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าอาจจะมีเรื่องที่ไม่พอใจบ้าง มีเรื่องที่ทำให้ตัวคุณเอง รู้สึกเสียใจ ในเดือนมีนาคม แต่ตัวคุณผ่านไปได้ค่ะ ตัวคุณนั้นมีความเป็นผู้นำ มีความเป็น เอ่อ เรียกได้ว่านักสู้ บางทีการตัดสินใจของคุณก็อาจจะตัดสินใจรวดเร็วเกินไป ทั้งๆที่ตัวคุณเองนั้นก็มีอะไรที่ต้องให้คิดค่อนข้างเยอะ นะคะ ให้คิดให้ดีๆก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป ตัวคุณเป็นเรียกได้ว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงแกร่ง เป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายแกร่ง แต่อาจจะมีอารมณ์ของผู้หญิงนิดนึงนะคะ เอาละค่ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกคนทุกท่านเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ของแม่หมอไนซ์ เรียกได้ว่าไม่ว่าใครกดเข้ามาดูนะคะ ต้องขอบพระคุณจริงๆ แม่หมอไนซ์เนี่ย อืม รู้สึก รู้สึกแบบ เออ ต้อง ไม่ว่า ไม่ว่าจะกดไลค์หรือว่ากดอะไรก็แล้วแต่นะ กดเข้ามาดูอ่ะ อืม มันรู้สึกแบบทุกคนคือกำลังใจให้กับแม่หมอไนซ์จริงๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านจริงๆค่ะ ที่สนับสนุน สนับสนุนกันมาจนถึงทุกวันนี้ อาจจะมีอะไรบกพร่องไปผิดพลาดไปต้องขออภัยด้วยนะคะ และแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ